เราจะรับมือกับคนขี้นินทาได้อย่างไร ก็แค่กลับมาลมหายใจของเรานะ หายใจเข้า หายใจออก ดูใจตนเอง ถ้าเราดูใจตนเองนะ ใจของเรานะ มันรู้สึกอย่างไร ทุกข์ไหม ซัดสายไหม หรือไปตำหนิเขา เราจะรู้ใจของเราว่ามีกำลังหรือไม่มีกำลัง ก็ดูที่ผัสสะนะ ผัสสะก็คือสิ่งที่กระทบจากข้างนอกมาถึงใจของเรา เวลาใครมานินทาว่าร้ายเรา ไม่ว่าจะเพื่อนร่วมงาน เขาพูดไม่ดีลับหลัง ทุกข์ไหม ต้องถามใจตัวเองดูนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเฉยๆ มันก็ไม่มีอะไร แต่ถ้ามันทุกข์ นั่นบ่งบอกถึงใจของเราเนี่ย มันไม่ได้มีความแข็งแกร่งในใจนะ สติของเรายังไม่มากพอ ฉะนั้นต้องฝึกสติ ฝึกภาวนา ฝึกภาวนา เวลาใจมันทุกข์ก็บอกตัวเองว่า อ๋อ ลมปากของคนเรามันก็ไม่เที่ยง มันก็พัดผ่านไปผ่านมาเป็นธรรมดา เพราะมนุษย์เรามีปากที่ต้องใช้ แต่ถ้าใจไม่ดีก็ใช้ปากในทางที่ไม่ดี แต่ถ้าใจดีปากของเราก็จะออกมาทางที่ดี พูดดีสิ่งดีๆจะเข้ามา พูดไม่ดีสิ่งไม่ดีก็จะเข้ามา การที่เราเป็นคนขี้นินทานั่นแสดงว่าเราเป็นคนไม่มีสตินะ คนไม่มีสติจะพูดอะไรก็ได้ พูดตามใจอยาก หรือในภาษาบ้านๆ คือแพ้เสียงในหัวของเรา มันคิดอะไรก็ไปตามนั้น ไม่กรองออกมาเวลาจะพูดอะไร ฉะนั้นเราก็ต้องสังเกตตัวเองดูนะ เราเป็นคนขี้นินทาไหม ถ้าเราเป็นคนขี้นินทาชาวบ้าน มันก็ไม่แปลกหรอกการที่มีใครมานินทาว่าร้ายเรา แม้แต่คนทำดีคนยังนินทาว่าร้ายเลย ฉะนั้นมันคือโลกธรรมแปดนะ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีนินทาก็ต้องมีคนมาสรรเสริญเรา มีสุขก็ต้องมีทุกข์ มันเป็นโลกคู่ขนาน เป็นของคู่กัน ฉะนั้นถ้ามีคนมาชมเราก็ต้องมีคนคิดไม่ดีกับเรา เป็นเรื่องธรรมดานะ ฉะนั้นใครคิดดีก็เป็นบุญ ใครคิดไม่ดีก็เป็นบาป ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจของเราคิด ทุกอย่างนะอยู่ที่ใจของเราคิด คิดดีอะไรก็ดี ถ้าเรานะต้องอยู่กับเพื่อนร่วมงานที่คอยคิดไม่ดี คอยมาว่าร้ายเรา บางทีก็พูดไม่ดีใส่เรา ลับหลังเรา หลอกล่อนะ เพราะเราอยู่กับกลุ่มคนที่เขาไม่ได้มีศีลธรรม เขาก็ไม่รู้จักเวรกรรม จะพูดอะไรก็พูด จะทำอะไรก็ทำ ฉะนั้นถ้าเราเลี่ยงได้ก็เลี่ยง บางครั้งถ้าตัดอะไรได้ก็ตัดเลยนะ ถ้ามันไม่ได้สำคัญกับชีวิต อะไรตัดได้ก็ตัดครับ เวลาเราเดือดร้อน ใช่ว่าพวกเขาจะช่วยเหลือเรา ฉะนั้นให้ค่ากับคนที่จริงใจกับเราจะดีกว่านะ ให้กับคนที่ควรให้ ไม่ให้กับคนที่ไม่ควรให้ อภัยกับพวกเขาเหล่านั้น ใจของเราก็จะไม่ทุกข์นะ การอภัยแต่ละครั้ง ใจเราก็จะเป็นกุศล ฝึกสมาธิทุกๆวันนะ เช้ากลางวันเย็น เริ่มต้นเสมอๆ ถ้าชีวิตเราไม่เริ่มต้นนะ แล้วปลายทางมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ปลายทางที่ดีก็ขึ้นอยู่กับปัจจุบันดี อนาคตดีก็ขึ้นอยู่กับการกระทำในปัจจุบัน แต่ถ้าเรามองลึกลงไปอีกว่าเวลาใครพูดไม่ดีกับเราเนี่ยใจของเรามันซัดส่าย แต่ถ้าใจของเราเนี่ย มันไปตำหนิคนอื่นเขาใจก็ยิ่งเป็นบาปนะ ใจบาปก็คือใจที่ไม่ดี คิดไม่ดีทำไม่ดี พูดไม่ดี นี่คือลักษณะของใจบาป ฉะนั้นถ้าใครใจบาปกับเราแล้ว เราก็อย่าไปบาปตอบสิ ใจของเราก็คิดดีกับเขาอ๋อ ขอให้เขาคิดดีคิดได้นะ ใจก็เป็นบุญทันที แต่ถ้าเราไปว่าเขาแบบน้นแบบนั้น ใจเราก็บาปตามเขา การที่เราต้องเจอแบบนั้น ก็เพื่อทดสอบใจของเราว่า ใจของเรามันแกร่งไหม ถ้าเราปฏิบัติฝึกสติอยู่เสมอๆนะมันก็คือผัสสะ ผัสสะก็คือธรรมดาธรรมดาต้องกระทบใจของเรา ธรรมชาติที่กระทบอารมณ์ ในภาษาบ้านๆคือปัญหานั่นแหละ ปัญหาเข้ามาในใจของเรา เราก็ต้องคอยจัดวางจิตใจของเราให้มันสดใสอยู่เสมอๆด้วยการคิดดี พูดดีทำดี แล้วก็สมาธิจะทำให้ใจของเราสงบมากขึ้น มันก็จะไม่ซัดสายง่าย คนที่โดนก็โต้ตอบทันทีเลยถามว่าผิดไหม ก็ไม่ผิดหรอก แต่ มันก็ใช้อารมณ์ไง ฉะนั้นการเงียบก็เป็นการดูอารมณ์ตนเองแหละ ว่ารู้สึกอย่างไร คิดดีไม่ได้แปลว่าโง่นะ ไม่ได้แปลว่าโลกสวยอย่างเดียว การที่เราจะคิดดีได้นั้น มันก็ต้องฝึกฝน ใช่ว่าทุกคนจะคิดดีกันได้เสมอนะ ฉะนั้นทุกอย่างมันก็ต้องฝึกฝนจาก 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆ จนจิตใจมันชำนาญ เวลาใครคิดไม่ดีกับเราก็อ๋อ เดี๋ยวมีหน้าที่แค่คิดดี ใจก็ดี ธรรมะขัดนิสัยสวัสดีครับ